แสงไฟบนยอดภูพาน เมื่อหัวใจ โค้ชนำทางเหนือความกลัว ในวงการวอลเลย์บอลไทย หลายคนคุ้นเคยกับชื่อ อาจารย์สุริยาขันทศรี หรือที่รู้จักกันในนาม สังกะลีน้อยวอลเลย์บอลสอง ชายผู้สวมหมวกหลายใบ ทั้งผู้ฝึกสอนผู้ช่วยโค้ชสื่อมวลชนจิตอาสา และกระบอกเสียงสำคัญที่คอยประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ให้วงการลูกยางรากหญ้าได้เป็นที่รู้จัก แต่เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บทบาทของเขาไม่ได้อยู่แค่ข้างสนาม แต่มันเกิดขึ้นบนถนนสายเปลี่ยว ท่ามกลางความมืดมิดของเทือกเขาภูพาน หนึ่ง เส้นทางสายเปลี่ยว และการตัดสินใจ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจปิดทองหลังพระ ช่วยงานและฝึกซ้อมนักกีฬาที่โรงเรียนกีฬาเทศบาลสองวัดสว่าง คงคาอาจารย์สุริยา ขับรถมุ่งหน้ากลับสกลนครเพียงลำพัง เส้นทางข้ามเขาภูพานยามค่ำคืนนั้นเงียบสงัด ช่วงรอยต่อจากบ้านแก่งกะอามขึ้นไป แทบไร้แสงไฟและบ้านคน เขาพยายามเร่งเครื่องเกาะท้ายรถกระบะคันหน้า เพื่ออาศัยเป็นเพื่อนร่วมทางให้อุ่นใจ แต่เมื่อรถแล่นผ่านผาเสวยไปได้ไม่ไกล สายตาของเขาก็ปะทะเข้ากับร่างของชายคนหนึ่ง เดินเท้าอยู่ริมถนนท่ามกลางความมืด วินาทีนั้นความคิดสองฝั่งตีกันในหัว ฝั่งหนึ่งคือ ความกลัว ถนนเปลี่ยวกลางคืน และความเสี่ยงจากการถูกปล้นจี้อีกฝั่งคือ ความเป็นห่วง ถ้าปล่อยผ่านไปชายคนนี้จะต้องเจอกับอะไร สัตว์ป่า อุบัติเหตุ หรือความหนาวเหน็บ เดิมพันด้วยความเชื่อใจ ท้ายที่สุด หัวใจของผู้ให้ก็ชนะความกลัวอาจารย์สุริยาตัดสินใจจอดรถเทียบข้าง แต่ก็ไม่ประมาท เขาประเมินความปลอดภัยถามไถ่จนทราบความ และขอตรวจสอบเพื่อความแน่ใจ ภาพที่เห็นคือ ชายคนหนึ่งที่มีเพียงเสื้อแขนยาว กระเป๋าใบเก่า และเงินติดตัวเพียง ห้าสิบ บาท ไม่มีอาวุธ มีเพียงความเปราะบางที่ต้องการความช่วยเหลือ ขึ้นมาเลยพี่ คำชวนสั้นๆนี้เปลี่ยนค่ำคืนที่น่าหวาดหวั่นให้กลายเป็นเที่ยวรถแห่งความหวัง อาจารย์สุริยาขับรถประคองไปเรื่อยๆ โดยให้รถคันหน้าที่แซงไปอยู่ในสายตาเพื่อความปลอดภัยของทั้งสองฝ่าย จนกระทั่งส่งชายผู้นั้นถึงมือเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงบ้านสร้างค้อได้อย่างปลอดภัย พร้อมประสานงานติดตามญาติจากอำเภอสว่างแดนดินให้มารับช่วงต่อ มากกว่าแค่น้ำใจคือ จิตวิญญาณคนเป็นโค้ช เหตุการณ์นี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คนใจดีคนหนึ่งผ่านมาเจอ แต่มันสะท้อนให้เห็นถึง ดี เอ็น เอ ของคนเป็นโค้ช โค้ชสปิริต ที่ฝังลึกอยู่ในตัวอาจารย์สุริยาอย่างชัดเจน สัญชาตญาณผู้ปกป้อง Protective Instinct โค้ชถูกฝึกมาให้ดูแลความปลอดภัยของลูกศิษย์ สายตาที่สอดส่องอันตรายในสนาม ถูกนำมาใช้บนท้องถนนเขาจึงทนเห็นคนตกอยู่ในจุดเสี่ยงไม่ได้ ความเห็นอกเห็นใจ Empathy การคลุกคลีกับนักกีฬาที่หลากหลาย ทำให้เข้าใจคำว่า ลำบากดีกว่าใคร การเห็นคนเดินเท้าข้าม เขาจึงไม่ใช่แค่ภาพผ่านตา แต่เป็นภาพที่กระทบใจ ความเป็นครูผู้ให้ Teacher Spirit ครูพละและโค้ชคือผู้ให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน การหยุดรถครั้งนี้คือ การสอนบทเรียนวิชาชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบทหนึ่ง นั่นคือการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ บทสรุป การเดินทางข้ามเขาภูพานในคืนนั้น อาจเป็นเส้นทางปกติของใครหลายคน แต่สำหรับชายคนนั้น และสำหรับหัวใจของผู้ที่ได้รับรู้เรื่องราวนี้ มันคือเส้นทางที่พิสูจน์ให้เห็นว่า ฮีโร่ไม่ได้มีแค่ในสนามแข่งขัน และชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่เหรียญทอง แต่คือการได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้รอดพ้นจากความทุกข์ยาก ขอบคุณอาจารย์สุริยาขันทศรีที่ทำให้เราเห็นว่าวงการวอลเลย์บอลไม่ได้มีดีแค่ฝีมือ แต่ยังมีหัวใจที่งดงามและน่ากราบหัวใจครับ